สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางครับ มาหาปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง ครับ ปู่ส่งไลน์ไปบอกนะครับเนาะ ครับว่าผู้ใหญ่ใจดีครับ เพิ่นส่งมาให้แล้ว หลักสิบล่างเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เน้นเก้านะครับเนาะเก้าหลักเก้าพี่น้องครับเก้าหลักสิบล่างเนาะครับท่านผู้ชม ครับหมู่บ้านก็มาหาปู่แหละครับ มื้อนี้นะครับเนาะปู่เลยว่าได้มาเลยเด้อนะครับ ครับก็เลยพา เอฟ ซี มาหาปู่นะครับเนาะปู่ห้าเจ็ดแปดครับ อ่าตอนนี้คนก็มาหลายอยู่พี่น้องนะครับเนาะจังเข้าไปหาปู่นำกัน ปู่ว่าได้มาแล้วหลักสิบล่างตัวเดียว กับงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับท่านผู้ชมครับจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานปู่ว่าส่งไลน์ไปบอกบ่าวเฒ่า ว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ ส่งมาให้แล้วหลักสิบล่างครับ จังเข้าไปชมไปฟังนำกันเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศเมื่อในกระแดด ร้อนที่เก่าแหละครับท่านผู้ชมนะครับ หาผู้ใดอยากได้หลักนะครับเนาะหลักสิบล่าง ครับเพราะว่างวดที่แล้วของเพิ่นกระแมนนี่พี่น้อง ครับปู่ก็ย้ำให้ช่วงมาโค้งสุดท้ายงวดที่แล้วนะครับเนาะ อ่าเพิ่นเน้นเลยครับเก้าตัวเดียว หลักสิบล่าง เอาพี่น้อง เอาตอนนี้คน อ่ากำลังมาหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปหาปู่นะครับท่านผู้ชมครับ จะเข้าไปฟังนำกัน ว่าหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ตัวไหนนะครับเนาะปูว่าตัวเดียวเท่านั้นนะครับพี่น้อง ครับเอาจังเข้าไปฟังนำกันครับผม เอาท่านผู้ชมครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ เสียงแม่งอย่างน้อครับ คือร้องสนั่นหวั่นไหวเถอะพี่น้อง กับเสียงแม่งอย่างพี่น้องหูจักบ่ครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ปู่บอกมาแล้วผู้ใหญ่ใจดี หลักสิบล่างเสียงแม่งอย่างปูห้อง ปู เสียงแม่งอย่างห้องครับผมเทินว่าแม่งอย่าง
ใส่
นี่มันห้อง
เขาเอิ้นแมงอีบ่
แม่งอีบอกปู
แมงง่วงแมงอีแมงง่วงเออแมงง่วง
แม่แม่งง่วงแม่งง่วง กราบนมัสการครับปู
เออเจริญมัน
ครับผม อ้าว ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วบอกปู
ให้มาแล้ว
มาแล้วสันปูวา ครับ นะครับเนาะวันนี้วันที่ สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ครับผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วปูบอก อันไหนปู
เจ็ด ตัวเดียว
อืม
งวดก่อนให้เก้ามาหลักสิบ
ครับงวดก่อนเก้าหลักสิบ
เออหลักหน่วยมันเก้ากับสี่
ครับปู
มันก็ออกเก้าเก้ามานี่หลักหน่วยมัน
ครับ
มันสองนี่ตัด
ปูเขียนให้ไหมนะครับเอาเอาแผ่นไม้เขียนให้นะปู ครับ หลักสิบล่างนะปูเนาะ ชุดบนน้ำบปู
สิบล่าง
สิบล่าง ผู้ใหญ่ใจดีได้พี่น้องเด้อนะครับผม สิบล่างผู้ใหญ่ใจดี เจ็ดตัวเดียวบ่ปู
มานี่เอาไปใส่หน่วยเจ็ดสองบ่ได้ก็กากบาทเลี้ยว
ครับ อืม
แต่ว่าลางเทียเจ็ดมันไป ส้นมันที่มีอยู่
ครับ
เจ็ดเจ็ดระวัง
ครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า
อันนี้ เสี้ยนขึ้นใต้น้ำ
ครับ งวดที่แล้วคืนใต้น้ำดับบอยู่ที่ปูทั้งบนทั้งล่างแมน
ให้ไป นับไปอยู่ เพราะว่าคุยกันว่าหันเพราะว่ามันยังเก่า
เก้านี่ยัง
เก่ายังตารางตัวหนึ่ง
ครับ แต่ว่าของเซียนคืนใต้น้ำปู
อืม
ดับไม่อยู่ทั้งบนทั้งล่างครับ นี่งามปูสองคูเจ็ดเก้าเจ็ดห้า
มีเท่านี้ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองไม่ได้
ครับ อืม
เพิ่นให้มาเจ็ดหลักสิบ
เจ็ดหลักสิบ
ถ้าจะวิ่งล่างนะเพิ่นบอกว่า
ครับ
มันเป็นหวยสัญจร
ครับ
หวยสัญจร วิ่ง สองตัว
วิ่งเจ็ด กับห้าโอ้ถ้าวิ่งวิ่งเจ็ดกับห้า
อืม เพิ่นเพิ่นให้วิ่งสองตัวเพราะว่าหวยสัญจรเด้
ครับปู
เกิดว่ามันผีกหลอกเด้
อื ม โอ้เพิ่นส่งมาด่วนคือว่าเจ็ดหลักสิบเล่นมาปู
อ่า
เจ็ดหลักสิบโอ้
เจ็ดหลักสิบถ้าจะลูดก็ลูดได้นะ
ครับเอาปูบริเขียนเจ็ดหลักสิบให้ เอฟ ซี มันหลักสิบปู
หนึ่ง
ปู เขียนชุดบนให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกน้ำนะปู
ฮะ
ชุดบนเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่นน้ำอีกน้ำนะชุดบนมั่นใจไป
ก็ เดี๋ยวเบิ่งจะให้เบิ่ง
ครับ
การคุยกับโยมที่
ครับ ที่เพิ่นส่งมาให้ เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้า
อ่า
ครับผม อืม
นั่นละที่คุยกัน
ที่คุยกัน
ว่านี่ตัวนี้ว่านี่
ครับ
เพิ่นว่าวันเกิดของพระราชินี
เนี่ยเขาจะล็อกเก้าศูนย์สองวันเนี่ยเอาเก้าศูนย์สอง
อ่า เก้าศูนย์สองตาบอก
กับปู
อ่า ชัว
ชัวร์ติปู
เจ็ด กับหนึ่ง หนึ่งมันบ่มีอยู่ในหลัก
ครับ
หลักหน่วย
อืม
เพิ่นของเพิ่นมันมีอยู่ เจ็ดเจ็ดเป็นบ่
ครับ
กับเจ็ดหาเป็นบ่นั่นแหล้วตรงกันแน่นว่าหั่น
อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า เอาปูเจ็ดหลักสิบเขียนให้นะครับหลักสิบเนี่ย เอฟ ซี มาเขียนทั้งนี้ก็ได้ เขียนสิบเส้นนี้ก็ได้ปูเนี่ย ครับผม นั่นครับผม เจ็ดหลักสิบ หลักสิบล่าง เอา ปูเขียนชุดบนให้อีกนะ
ฮะ
ชุดบน เขียนย้ำให้ เอฟ ซี พอนะ อ่า ชุดบน บนวิ่งเก้ากับศูนย์ ครับ เก้าหลักร้อย โอ้ อืมเอาท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับ ปูเพิ่นเน้นคู่ไหนนี่ล่างนี่ เน้นคู่ไหน
การเลขนั่น มันเด่นนั่น
ครับ เจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้าเป็นตัวกัน
เจ็ดห้าไปจอกันที่ปู
เสี้ยนขึ้นใต้น้ำมันว่าดับหามันจะอยู่บ่ฟังเหมือนกัน
โอ้ บอยู่งวดที่แล้วของเพิ่นดับบอยู่ปู
เออย่านมันบ่อยู่ ของตาคุยกันกับโยมที่เพิ่นประสานงานให้มันมีเจ็ดห้าเด้
กับ กับ มีครับปูนี่
เออเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ
ครับ งวดที่แล้วปู
บ่อยู่
เก้าศูนย์สองของเพิ่นน่ะเห็นบ่ดับบนกับมาทั้งเก่ามาทั้งศูนย์ของเส้นขึ้นใต้น้ำ
<laughs> บ่อยู่เพิ่นบ่ถูก
ครับทั้งล่างเพิ่นกระดับบอยู่ปู
ให้ไปลักหน่วยล่างเก้ากับสี่
ครับ
บาดนี้หลักสิบตามาเก้าตัวเดียวเพิ่นบ่เอาเก้าเก้า
ครับ
เพิ่นว่ามันออกยากเก้าเก้า
ครับปู
ออกมาก
อืม
<laughs> ออกเก้าเก้า
แล้วปูชุดชุดหลักหน่วยปูตรงบ่หลักหน่วยล่างปูนี่ตรงกันบ่
คือเลขเลข
หลักหน่วยล่างปูมีเก่ามีหายด้วยปู
บ่มีก็สร้างแต่ว่า ถ้าเก้ามันยั่งเอากันไว้ซื่อ
ครับ อืม ครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งบาดนี้ ว่ามันติดบ่ มันมีบ่บาดนี้
ครับ
วางหันประจำวันที่หนึ่งแม่นบ่
ครับ
เลขออกวันที่หนึ่งออกวันอังคารเป็นบ่
ครับ
เฮ้ยออกวันที่สิบหกนะว่างั้นน่ะ
สิบหกดิปูแมนสิบหกพฤษภาคมวันอังคารมีสาม
นั่นติดจนได้เด้
ครับ อืม
บาดนี้วันที่หนึ่งวันพฤหัสนั่นเห็นบ่
ครับ แนนบปูมีมีหาครับผม
ติดห้าเห็นบ่ ระวังดีๆนะระวังห้าน่ะ
อืม ครับ
ตัวที่ไปติดก็คือเจ็ดห้านี่ตัวสำคัญ
เจ็ดห้า กับปู อืม
มันมี มันมีตั้งแต่บัดนี้กันล็อกประจำวันของมันออกวันอังคารมันก็ออก
ครับ ศูนย์สาม
สามเห็นบ่
นี่ปู ล็อกประจำวันพฤหัสปูปูตัวนี้เก้าศูนย์ห้า
พหัส
เจ็ด
เจ็ดก็มี
เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเก้าก็มีปู
อ่านั่นละ
ครับ
มันมีเจ็ดเจ็ดมี
ครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดห้ามีศูนย์ห้ามีศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่มีนั่นละ เลขประจำตัวอาจจะออกเก้าศูนย์ห้าก็ได้มันใกล้ๆกัน
ครับ
เลขรหัสประจำตัวเพิ่นบางหันมันก็ออกวันนี่มันก็มีศูนย์เห็นบ่นี่
ครับ
บ้านนี้วันพฤหัสก็มีห้าหกแปดนี่เห็นบ่ห้านี่
ครับ
นี่ห้านี่ระวังดีๆ เลขมันเฮ็ดได้ตารางมันก็บ่เคยพลาดดอกสองเจ็ดห้าหลักหน่วยล่าง
ครับ
บางหันก็ได้เก้าแปดสี่เก้าสี่แปดหลักหน่วยล่างแปดบ่มี
ครับ
มันเหลือเก้ากับสี่สิมาหลักหน่วยมันพอบ่มานํกันถ้าเก้าสี่น่ะเล่นใส่เก้าสี่มันไปออกเก้าเก้า
ครับ ปูคือมาจับเจ็ดสอง
นั่นน่ะ เจ็ดสองเข่ากากบาล
เข้ากากบาทอ๋อท่านผู้ชมเข้ากากบาท
อ่า
นี่ครับ
นี่ดิ
อ่านี่พี่น้อง
งวดก้อนกับเข่ากากบาลตั้งเก้านี่
เจ็ดสอง ครับ
ศูนย์สี่มันบ่ออกเห็นบ่นี่
ครับ
มันไปออกศูนย์สาม
อืม ศูนย์สาม
นะใกล้ๆละ
ครับอ๋อเจ็ดสองนี่เขากากบาท
เจ็ดสองบ่ได้
เอานี่ปูงวะนี่ ศูนย์สองศูนย์ห้า
ผ่านศูนย์ ศูนย์สองได้ บาทนี่หนึ่งหาบ่ได้ได้ศูนย์หาก็ได้
ครับ
ศูนย์สามบ่ได้ได้ศูนย์สี่ก็ได้เป็นสี่
ครับปู
นี่ลักษณะนี้
ปู เน้นนี่บอกเก้าศูนย์สองเลยบอกปู
เก้าศูนย์สองนั่นตาว่าเขา
ล็อก
ย่านล็อก
อืม
ใส่ประจำตัวของ
ขีดเน้นหน่อยนะเอาสีน้ำเงินขีดเน้นหน่อยนะขีดเน้นเลย เน้นศูนย์สอง
นี่ เด่นเลขเด่นตัวนี้
ตัวนี้เด่นปะปูศูนย์ห้านะ
ศูนย์ห้า ตัวหนึ่ง
ครับ
นี่แหละมันเด่นเท่านี้แหละ
หลักร้อยเก้าเนาะปูเนาะ
เก้าตัวเดียวเอาเก้าใส่เลย
วิ่งเก้ากับศูนย์เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอพี่น้อง
มันได้เก้ากับศูนย์เด้ว่าหันได้ศูนย์กับหนึ่งผัดมักหนึ่ง
ครับผม ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เอาสองตัวเลยเก้ากับศูนย์น่ะ
ปูเนาะครับเนาะ
ไม่เสียเงินหรอก
ครับปูว่ามาด่วนครับให้มาด่วนครับโทรตามด่วน เนาะปู <laughs> ได้มาแล้ว สิบล่างผู้ใหญ่ใจดีเจ็ดหลักสิบล่างเนาะพี่น้องเนาะครับจับคู่มาเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าถ้าวิ่งล่างนะครับวิ่งเจ็ดกับห้าเด่นเจ็ดร่องห้าถ้าวิ่งเด้อครับเพิ่นย้ำมาเลยผู้ใหญ่ใจดีบนวิ่งเก้ากับศูนย์ สามตัวเน้นไปเลยเก้าศูนย์สองกับตะวันหลักร้อยเพิ่นว่าหลักร้อยเก้าจับใส่ได้เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก สองตัวศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับแล้วกลับตัวด้วยเน้นที่ศูนย์สอง
เขียนให้
ศูนย์ห้า
อันนี้ละ
อะไรปู
ติดบน
ติดบน
มา หนึ่งตัว
ติดบนมาหนึ่งตัว
แปดบวกแปดบวกศูนย์ แปด เก้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งนี่มาบนหนึ่งตัว
อ่าสี่ตัว มาหนึ่งตัว
อ่า
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอพี่น้อง หลักสิบล่างผู้ใหญ่ใจดีเจ็ดตัวเดียว ถ้าวิ่งล่างวิ่งเจ็ดกับห้าสองตัวเพิ่นจับให้ตามนี้เน้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าพี่น้อง ตัวรองเจ็ดห้า ติดบนมาหนึ่งตัวมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับบอแน่อาจจะมาถึงสองตัวได้อพี่น้องถ้าอาจจะมาถึงหลักร้อยปูเน้นหลักร้อยเก้านะครับเนาะนี่ครับ อาจจะมาหลักร้อยหลักสิบอาจจะมาศูนย์นี่ครับวิ่งบนวิ่งเก้ากับศูนย์กราบขอบคุณขอบคุณปูทำชมนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อนะครับพี่น้องขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะพอกันคลิปหน้าแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ